พี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดภาพมามื้อนี้ แปลกหูแปลกตา อยู่ทางทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย มีสวนดอกไม้งามๆ เนาะ สวนผักสวนหญ้าเพิ่น ดอกดาวเรืองกะพี่น้องเอ้ย งามคักอีหลี โอ้ สูบซี กาดผักบัวเนาะ สวนผักบุ้งเพิ่นกะพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นกะกราบทักทายสบายดีเด้อเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุผู้สุคน มาพบมาพ้อกับช่องสาวนางน้องสาวหล้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ พาน้องอินเตอร์มาหลิ้นทางเฮือนลุง ญาติๆ เฮาเองนี่แหละเนาะ ก็เลยพาย่าง พาพี่พาน้องย่างมาเบิ่งทางสวนผักสวนหญ้าเพิ่นก่อน โอ้ย งามอีหลี บัวเพิ่นกะกอใหญ่นี่เนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย มีแต่แนวอยู่แนวกิน เพิ่นเฮ็ดคักอีหลีเนาะ นานผักนานหญ้าเพิ่น ลมสีวอยๆ มื้อนี้กะพี่น้องเอ้ย ลมเย็น อากาศมื้อนี้กะค่อนข้างฮ้อนพี่น้องเอ้ยเนาะ พาน้องอินเตอร์ออกมาหลิ้นทางนาลุงพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งทางในก่อน ใส่ <laughs> ไปลูก วิน มากับไอ้วินเนอร์พี่น้องเอ้ย นั่งซาเล้งมากับแม่น้องนิว
ทุกคน
สบายดี
เออ มา
อินเตอร์สบายดี
มาดิ สบายดีกันลูก
โดย
ดีใจบ่น้องมาหา
พาน้องมาเล่นนำมื้อนี้
อันเดียวกันแล้วเนาะเอ้ยเนาะ
อันเดียวกันลูก ว่า
คือกันบ่ เบิ่งหา เบิ่งหา เทียบกันเบิ่ง
ใกล้ๆ กันน้องเอ้ย เอาหน้าใกล้ๆ
เทียบกันเบิ่งเด้อค่ะ เออ คือกันแท้อันนี้ บ่
ทรงเดียวกันเลย
หน้าน้อยๆ คือกันเลย
น้อยๆ เนาะป้าเนาะ
แบบนี้เด้ แม่น
<laughs>
แบบเดียวกันบ่ลูก
เดียวกันเลย
แบบเดียวบ่
ผู้นี้ 4 ปี อันนี้ 4 เดือนเนาะ
4 ปีกับ 4 เดือน
4 ปีกับ 4 เดือน
หากหน้าน้องก็สิกว่าหน้าเอื้อยแล้วนี่นะ
<laughs>
เห็นบ่
พาอินเตอร์
น้องยังกินบ่ได้
มาเที่ยวข้างนอกมื้อนี้
โดยพาออกมา
เที่ยวทุ่งไฮ่ทุ่งนาจ้ะ เพิ่นพอมันคุยมันมาขึ้น
<laughs> พามาเยี่ยมลุง มาเยี่ยมประตูนะ เพราะว่าบ่ได้เคยพาเพิ่นมาจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ย มาตั้งแต่น้อง
มาตั้งแต่ เออ พุ้นแหละ
มื้อนี้เบิ่งประตูนี่ เห็นบ่
เห็นบ่ล่ะ
อ้าว แม่ตุ้ยว่ามาปะไว้นำกูพี้ เพิ่นว่าไปไกลแท้เพิ่น
เอาไว้แม่ตุ้ยพี่เหรอ
เออ
เอานี่น่ะ
แม่ตุ้ยรับเอาเจ้าบ่ลูกบ่
เอาสมอยอยู่แล้ว เอาบ่ให้บ่หยังอันนี้นะ เอาบ่ทันอันนี้นะ
บ่ ไปเป็นแล้วนี่ เราจับบ่ทันเลย ทางพ่อตู้เพิ่นกะพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่ นั่นน่ะ น้อง ถ้าน้องอินเตอร์
ใช่ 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 ใช่
จ๊ะเอ๋
สบายดีพ่อตู้แล้วบ่ลูก
สบายดี
ถามพ่อตู้ดู พ่อตู้เป็นจังได๋ สบายดีบ่ ดีมีแฮงบ่ ฮะ
มึงนี่
เฮ้ย บ่มือละลาวใช่อันนี้
แพงเด้
ทางพ่อตู้เฮากะพี่น้องเอ้ย
แพงกว่าน้อยเด้
นอนอยู่จังซี่อันนี้เนาะ
โอ้ย
ไปทางใดบ่ได้ ออกมาเล่นนอกแล้วเนาะ พอลมเย็นแน่ ลมถืกแน่
ติดกับเตียงซี่แหละ
โดย
มาหาพ่อตู้
เพิ่น
ไปหามา
เกิดอุบัติเหตุเนาะ เนาะเอื้อย
โอ้ย เกิดอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุ ตกรถไถตั้งแต่หลายปีแล้วบ่เอื้อย
ปีกว่าแล้วเด้
ปีกว่าเนาะ
ปีปลายเด้
ปีปลายแล้วพี่น้องเอ้ย ตกรถไถแล้วกะ
ตู้เอ้ย เซาไวแน่
ขยับเนื้ออันนี้บ่ได้
เซาไวแน่ตู้เอ้ย
ย่างบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ตกกะบ่แม่นตกเองเนาะ
บ่สิมาป้อนนะ
โดย
คนที่ขับรถ
มาป้อนตู้บ่นะ เอาป้อนตู้
เพิ่นบ่เตือนก่อนสิออกรถเนาะ
ป้อน
ป้อน
ตู้เพิ่นอยู่หลังรถพี่น้องเอ้ย
โอ้ย แม่
เพิ่นได้ระวังตัว รถออกแล้วกะเพิ่นเลยตกลงมา
หลานกะย่านประตู
ป้อนตู้บ่นะ
ป้อนตู้อีก ป้อนตู้อีกลูก
ป้อนตู้บ่
ป้อนประตูอีก
เบิดแล้วบ่ซะ
ป้อนเด้
เฮ้ย เอ้ย
หลานป้อนจังได้กิน เลย หลานป้อนจังได้กิน
มาหน่อยบ่นะ
มินเนอร์เก่งจังเลย
เก่งแท้ ป้อนตู้ก็ได้
มินเนอร์เก่งแท้นี่
ป้อนตู้ก็ได้แล้ว ใช่ ตู้บ่ว่าบางแนวเฮ็ดคือตู้อยู่
ตั้งแต่หมอ
นี่เบิดกระโดนกระโตนี่พอได้ติงได้แต่มือส่ำนี้
บ่ นี่แหละยังได้อยู่เนาะ
ตอนมินเนอร์เกิดได้จักมื้อบ่กี่มื้อเนาะ ตอนเราตกน่
ะ ยังบ่ออก หากออกไฟเนาะตู้เนาะ ยังบ่ทันฮอดเดือน
ว่าก็ประมาณ
ปีปลายแล้วเนาะ
มินเนอร์จนได้ปีกว่าเลย พ่อตู้ยังบ่ย่างเนาะมินเนอร์เนาะ
ตะกี้เพิ่นก็แข็งแรงแท้แหละเนาะ ตะกี้เพิ่นก็แข็งแรงทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเอ้ย มาแม่นดุมั่นขยันอีหลี
โอ้ ย่างยังบ่ได้เลย เลี้ยงมินเนอร์ยังแล่นเลยติ บ่เลี้ยงพ่อตู้เลยยังบ่ย่างอยู่
เป็นหูตา หูได้ยินคัก ตาเห็นคัก ปากเว้าได้คัก
ย่างบ่ได้
แต่ว่าย่างบ่ได้เนาะ ขยับเนื้อขยับตัวก็ยังบ่ได้เนาะ ได้แต่มือเนาะพ่อตู้
ที่ขานี่ลงช่วงล่างนี่ ขานมลงพี้ บ่รู้สึกหยังเบิด ก็ขออนุญาตนำลูกนำหลาน
โดย
ขี้คายบ่ฮู้แหละ บ่ได้เจ็บได้หยังทางลุ่มนี่
แบบซื่อๆเลยนะเนาะ
ซื่อๆเลย อยากพร้าฟันขวานสับก็บ่ได้เจ็บทางนี้ แต่ขานมลงไปนี่บ่ได้เจ็บหยังเบิด
โดย
อยากเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ด บ่เจ็บ
ค่อยพลิกเอานั่นเนาะ ค่อยพลิกเอาเรื่อยๆ ลูกเต้าเพิ่นค่อยพลิกพี่น้องเอ้ย
แต่ขานี่ขึ้นมาเทิงพี้น่ะ มดน้อยๆไต่ก็ฮู้เมือ
ช่วงนมขึ้นมานี่บ่
แม่น
เออ
คันมดไต่แล้วก็เอานี่แหละถูเอา หยิบบ่ได้เด้ในมือนี่ก็มันเงาะ
มันตึงบ่ มันแบบซื่อๆอยู่เนาะ
มันกระดิกบ่ได้เลยนะ มันเกิดมันลงมาสิก็ มันเอาออกบ่ได้ เบื้องนี้ก็ได้เบื้องนี้แล้วมาซอย
โดย
ซอยพอได้เกาะเงิดออก เบื้องนี้แฮงกว่าเบื้อง โอ้ย คือจะเข้าตะกี้เด้ เฒ่าก็เฒ่าอยู่แล้ว ก็เฒ่าก็ยัง
หันยังแฮงอยู่
<laughs>
ว่าเนาะ
ลูกน้องนี่บ่บอก ย้อนเมาย้อนหยังหั่นแหละ กินเหล้ากินยาไปแล้วเมา
ออกรถแล้วบ่บอกเจ้าติ เพิ่นสิขับรถออก เพิ่นบ่บอกทางลุงเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ออกไปเลย เพิ่นก็ยังบ่ได้ตั้งตัวนะ เพิ่นก็ตกลงเลย
มันก็ลงทั้งหลังทั้งอ่อนเลย
ถึกเส้นถึกเอ็นนะว่าอะไรกันเนาะ
มือก็ได้ มือก็จ่องจับ
มือเพิ่นก็ขยับบ่ได้เนาะ ได้แต่ช่วงแขนพี่น้อง
มือก็จ่อง น้องอยากโอ้
เกิดบ่ได้ทุกอย่างนะ
ย่าแล้ว มีลูกมีเต้าอยู่ ลูกเต้าฮักแพงอยู่ก็ย่าแล้วนั่นนะ
เฮ็ดไปมาเลยบาดว่าลูก ตาออก โอ้ย ลูกบ้านลูกเมืองเพิ่นคือบ่ได้ภาระปานนี้ บัดลูก
เย็นสบาย
รับภาระหลายอยู่
น้องกินบ่ได้เลยเด้อ น้องใหญ่จากเจ้าก็น้องกินบ่
เล่นนำเพิ่นมื้อนี้กับพี่น้อง บ่ได้ซื้อหยังมาฝากลุงเอ้ย มาเล่นนำเด้อ
เอ้ย เห็นหน้าก็มีแฮงเนาะ เห็นหน้าน้องน้อยก็มีแฮงเด้
พาน้องอินเตอร์มาเล่นนำลุง
เห็นหน้าน้องน้อยก็มีแฮงเด้อ โอ้ย ลูกหลานมันยัง ลูกมันยัง มันยัง มันยัง
แต่ก็ ลมเย็นเนาะ ลมเย็นบ่อยๆ อยู่น่ะ
บ่คับบ่แคบกับไผ
แม่นอยู่
ตื่นมาเฮาอยากเบิ่งงัวเบิ่งหมูเบิ่งไก่เฮาก็สบาย ปลูกผักปลูกหญ้า มันเป็นดินเฮาเองเด้ ที่เฮาเอง
โดย
มันมีเงินมีคำอยู่
คิดว่าสิบ่ได้มา
แจ้งความอยู่ความกินได้เพิ่นก็
<laughs> ทางแม่น้องนิวเพิ่นก็โทรชวนน้อง โทรชวนว่าสิบ่ได้มาแล้วโลด ทางพ่อเพิ่นก็อยากมาเล่นแน่ พาลูกมาเล่นแน่ เปิดหูเปิดตาแน่ว่ะ เลยไปก็ไปซั่นว่ะ เพราะว่ามื้อนี้ก็บ่ได้หนาวปานใดเนาะ พอดีเย็นมื้อนี้พอดีอยู่ บ่ฮ้อนบ่หนาวพี่น้องเนาะ
ก็มันแห้งไปเลยลม
แม่นนั่นแหละ ช่วงหน้าหนาวนะ โอ้ จักลมบ่จักอากาศเย็น
ส่ำนี้ทำมดา อากาศพอดีเนาะส่ำนี้
พอดีอยู่นี่ เย็นจ้อยๆ อยู่ บ่ได้ซื้อหยังมาฝากลุงเอ้ย เอ้า เฮากะอย่าว่าซั่นซี่ได้ <laughs> บ่ ยันว่าซั่นซี่ เอาเงินมาให้ บ่ได้ซื้อหยังมาฝากนะ ถ้าว่ากินหยังก็ให้เอื้อยเพิ่นไปซื้อมาให้กินเด้อ บ่ได้ซื้อหยังฝาก ให้เอื้อยฮับก็ได้ เด้อ
โอ้ย ขอบใจ
บ่ได้ซื้อนมซื้อหยังมาฝากเลย มาแบบบ่ได้ตั้งใจนะลูก
ก็ยังให้ประตูบ่ลูกบ่
กินก็มีอยู่นะลูกเนาะ
พี่ๆ หาเงินให้ตู้เด้อ โอ้ย ให้หลานใหญ่ไวๆ เด้อ เวลาไป
ให้ตู้เซาไวๆ ซะลูก
ตู้เอ้ย ตู้ย่างไวๆ เด้อ เซ็งกันเด้อกับข่อยเด้อตู้
<laughs>
ตู้เซ็งกับข่อยเด้อ
ให้ตู้เซาไวๆ ย่างไวๆ ลูกเนาะ อยู่ดีมีแฮงซะเด้อ
กินนมอยู่ก็เอาเงินให้ผู้ตู้หลายแท้
มีอยู่ซะ กินก็ว่าเนาะนะ
ใจเด้อ
โดย
ตู้กับตู้ก็เอาบ่ได้นี่นะ นี่นะ จุกในจุก
ไว้เอื้อยแด้ ทางเอื้อยเพิ่นไปซื้อนมซื้อหยังมาให้ตู้ มาบำรุงเนาะนะ
ตู้จ้าได้เลยเห็นบ่
<laughs> เบิ่งได้เพิ่นกะ
กำบ่ได้ ตู้กำบ่ได้ บ่ได้ เงินตู้ซื้อนมกินบ่ลูกบ่
ซื้อนมกินเถอะลูก จังมีแฮงเนาะ สิให้ได้อยากนอนได้ หาตื่นแต่เฮิงเลย
ว่ามื้อซืนนี่ล่ะ บ่แสนเพิ่นมา ซื้อหมูมาตัวหนึ่ง เพิ่นมาเลี้ยง
ซื้อหมูมานี่ติ
เลี้ยงลุง
เออ
ราคา 2,400 เนาะ เพิ่นก็เอาเงินให้ 400 500 อีกเนาะ หมายถึงว่าว่านนี่ก็พวกกระภาพเมือเวียง เมือให้ช่าง เมือฮับหมูมาแต่ฟาร์มอยู่เวียง เฮ็ดบัตรพร้อมกันเด้ มันเป็นล็อกเป็นล็อก
กินข้าวกินน้ำเลยติมื้อนี้เนาะ
กินแล้วบ่
เลย กินข้าวกินน้ำแซ่บนัวอยู่ละว่าลุง
เออ มันก็ธรรมดา 50 50 นะ มันบ่แม่นว่าซับ 100 ซับ 70 80 ถ้าเรากินข้าวก็ได้ เฮา
เออ
เดี๋ยวเฮากินหลายแล้วมันสิแน่นท้องแน่นหยังนะ แต่ว่าท้องนี่ว่าสิเป็นพยาธิความดัน ความโรคตับโรคไตนี่แหละ เฮากินแต่ว่าเฮาบ่ได้นั่งได้ฮ้อนได้กินนะ มันก็คือจะแน่นๆ นึกๆ อยู่
เลย
กินหลายเติบอยู่ ธรรมดาอยู่
ดีละ กินน้ำได้แซ่บนัวก็ดีแล้วเนาะ
อยู่ธรรมดาอยู่
ได้หลาย เซาไวๆ
แต่ว่าช่วงหนึ่งปีกายนี่นะ ช่วง ຊ່ວງເດືອນ 4 ເດືອນ 5 ເດືອນ 6 ເດືອນ 7 ເດືອນ 8 ເດືອນ 9 ເດືອນ 10. ມັນເຮົາເລັ່ງຢາຫຼາຍເດ້ ຢາຕ້ານເຊື້ອຫຼາຍ. ນ້ຳກໍບໍ່ຢາກ ເຂົ້າກໍກິນ
ດຽວນີ້ຍັງກິນຫືດກິນຢາຢູ່ບໍ່ລຸງ?
ກິນຢາເມັດ ກິນ ຫາກແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ສັກຢາຕ້ານເຊື້ອ.
ຢາຫຍັງເພິ່ນໃຫ້ກິນ?
ຢາພວກຕ້ານເຊື້ອ. ພວກມັນເປັນບາດເດ້ ມັນກົ້ນ.
ມັນແຜກົດທັບເນາະ ຄອຍຕິດເບິ່ງເລື້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແຕ່ວ່າຊິເໝັນດີກໍບໍ່ ມັນກໍພໍດີແດງໜ້ອຍໜຶ່ງນະ. ເພາະວ່າເຮົາກິນຢາຢູ່ຕະຫຼອດ ມັນຈຶ່ງພາໃຫ້ບໍ່ເໝັນບໍ່ລາມ. ແຕ່ວ່າລະວັງສຸດຂີດນະ ມັນຍັງເປັນຢູ່ນະ. ບາງເທື່ອເຮົາເພັກມາເຫິງ ບາງເທື່ອມັນສີແດງໆ ແລ້ວມັນກໍມື້ໃໝ່ມາ ມັນຈະເປື່ອຍໂພງອອກ. ງາມດີໂຕນີ້.
ໂດຍ.
ແພດໝໍເພິ່ນຍັງວ່າຢູ່ ລະວັງແຜກົດທັບເດີ ບັດເປັນແລ້ວບໍ່ຍາກເພິ່ນວ່າ.
ແມ່ນແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນຄວາມເພິ່ນ.
ຄືວ່າແລ້ວເຮົານອນຢູ່ຊີ້ມັນກະ
ມັນຮ້ອນ.
ອາກາດມັນກະປ່ຽນແປງ ຈືດມັນຊືດ. ເພິ່ນເຮັດອີຫຍັງ?
ທີ່ໜ້າຕານີ້ ເຂົາວ່າຈ່ອຍ ໜ້າບໍ່ໄດ້ເບັງຂອງເຂົານະ. ກະດູກມັນກໍຊາ ກໍຄືໂຄງກະດູກນີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ.
ບັດນີ້ໄຄແດ່ແລ້ວ ຟື້ນຂຶ້ນ
ໄຄແລ້ວບໍ່? ບໍ່ໄດ້ມາຫາເພິ່ນແຕ່ດົນເຕີບແລ້ວ ຕັ້ງແຕ່ປີກາຍນີ້ເນາະລຸງເນາະ. ມາແຕ່ງດອງຊ່ວງປີກາຍນີ້ພີ່ນ້ອງ ມາຫຼິ້ນນຳລຸງເພິ່ນຢູ່ ແລ້ວກະພໍນ້ອງເຕີເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ມາເລີຍ. ມື້ນີ້ມັນກໍອາກາດຊິຮ້ອນ ກໍເລີຍພາເພິ່ນອອກມາຫຼິ້ນນຳແດ່ປະ. ຢູ່ແຕ່ໃນເຮືອນ ຢູ່ເຮືອນກໍໄດ້ ບໍ່ໄດ້ອອກມານອກ ມັນລົມເດ້ຊ່ວງນະ ໜາວ. ໄຫ້ລະບໍ່? <laughs> ເບິ່ງ ແຕ່ໄປເບິ່ງເພິ່ນທາງນັ້ນກັນເດີ. ເບິ່ງທາງນີ້ກັນ. ໂດຍ. ໄຫ້ລະບໍ່? ຢາກນອນລະບໍ່ລູກ? ຢາກນອນລະບໍ່? ເຮີ້ຍ ຢາກນອນບໍ່? ຮະ? ຄືດັງຫັ້ນນະ ດັງແປນັ້ນນະ. ໂອ້ ທາງເຮືອນທາງຊານມັນກໍກວ້າງອີ່ຫຼີນີ້ເນາະ ກວ້າງຂວາງ ເຫັນຢູ່ຈ້ອຍໆ. ເພິ່ນຍັງຊິກໍ່ຂຶ້ນເບິດຢູ່ນີ້ຕິ?
ແມ່ນ ຊິກໍ່ຂຶ້ນເບິດ ອ້ອມໄມ້ຍາມຝົນນະ ມັນຝົນຟ້າເດ້ ຝົນຟ້າແລ້ວກໍລົມ ກໍຢ້ານມັນລົມນະ ຢ້ານມັນຫັກ ມັນຍັງບໍ່ມີບ່ອນຢູ່ນະ.
ໂດຍ.
ໃຫ້ລູກໃຫ້ນ້ອງ
ແຕ່ຝົນຟ້າໃສ່ແລ້ວ ພໍໄດ້ເຊື່ອງເຄື່ອງ ບໍ່ໄດ້ນັ້ນດອກ ໄດ້ແຕ່ກໍ່ປີນີ້ນະ ມັນບໍ່ໄດ້ຂາດ ບໍ່ມີເງິນ.
ໂດຍ. ເຮີ້ຍ ແປັບໜຶ່ງເດີ ແປັບໜຶ່ງເດີລູກເດີ.
ໂດຍ.
ແມ່ໄປຈົກນົມໃຫ້ເດີ ແປັບໜຶ່ງເດີ. ວິນ ພໍ່ໄປໃສວິນກີ້ນີ້?
ພໍ່ໄປຖ່າຍຄລິບ ພໍ່ໄປວຽກ.
ພໍ່ໄປວຽກບໍ່? ເອະ ພໍ່ໄປວຽກບໍ່?
ໄປດິ
ພໍ່ຈະມາເມື່ອຄືນນີ້ບໍ່ລູກ?
ໂດຍ ມາແລ້ວກະເດິກແລ້ວກະເພິ່ນ
ມາເດິກບໍ່?
ຍິ້ມເປີຍໆ ບັດພໍ່ອອກໄປກໍຍິ້ມ ແຂ້ງກໍເລີຍມືດຕາເລີຍຕູ້.
ບັດພໍ່ຍ່າງໄປ ຍິ້ມໃສ່ເຮົາ. ບໍ່ແລ້ວນັ້ນ ບັດພໍ່ເພິ່ນເຂົ້າມາຫາແລ້ວກະບໍ່ນອນບາດນີ້.
ເຢີວະ ແລ້ວກະຄິດຮອດພໍ່ແລ້ວ ແລ້ວໄປຫຼາຍມື້ແລ້ວເນາະ.
ເພື່ອພໍ່ເພິ່ນນະ
ໄປແຕ່ພ້ອມລຸງຈັນ ລຸງຈັນຈົນມາຍັງບໍ່ມາຢູ່ວະ. ເພິ່ນມານຳຫຼັງ. ອໍ ກໍຄິດຮອດແລ້ວເນາະວິນ.
ທ່ຽງຄືນພຸ້ນບໍ່ຈັກຍັງບໍ່ນອນຄືນນີ້ນະ.
ເອີຍ
ນ້ອງອິນເຕີ
ນ້ອງອິນເຕີ.
ເອີ້ນນ້ອງໄປຫຼິ້ນຂອງມາ ນ້ອງອິນເຕີມາຫຼິ້ນຄືຂອງນຳເອື້ອຍ.
<laughs> ນ້ອງຍັງຫຼິ້ນບໍ່ເປັນຕິ.
ນ້ອງຫຼິ້ນຍັງບໍ່ເປັນ.
ນ້ອງມາປີໜ້າກ່ອນ.
ເອີ້ນເອົາວິນເນີເດີລູກເດີ.
ປີໜ້ານີ້ກໍສ່ຳວິນໄດ້ນີ້ເນາະ ວິນກໍປີປາຍແລ້ວບໍ່?
ປີໜ້າກໍບໍ່ໄດ້ແຕ່ງຢູ່ໄດ້ຊ່ວຍ.
ທັງເອີ ໄປຊະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເດີ ພານ້ອງອິນເຕີອອກມາຫຼິ້ນຂ້າງນອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຢ້ຽມລຸງເນາະ. ແມ່ນ <laughs> ໄປຫາຊົງນົມໃຫ້ເພິ່ນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຕາກແດດແດ່
ມາຕາກແດດຕາກລົມກ່ອນ. ພຸ້ນ ຢາກແມ່ມແລ້ວ ໜ້າບູດແລ້ວ. <laughs> ໄປໆ ຊະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ລາແລ້ວເດີ ສຳລັບຄລິບນີ້ກະພົບພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເດີ. ໂດຍ ສະບາຍດີເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນ. <laughs> ໂດຍ ທຸ.